ผีมีจริงไหมมึงไปส่องกระจก นั่นแหละเดี๋ยวมึงจะเห็นเลยเป็นยังไงอะนะ มันไม่มีหรอกคำว่าผีเนี่ยโดยรากศัพท์เนี่ยเขาจะใช้คำว่าอมนุษย์อมนุษย์คืออะไรก็ตามที่ไม่ใช่มนุษย์เนี่ยเรียกว่าแต่พวกเราไปติดคำว่าผีไอ้คำว่าผีเนี่ยในบริบทเนี่ยเราไปเข้าใจว่าคือคนที่ตาย ตายเสร็จแล้ววิญญาณเขาเนี่ยออกมาล่องมาลอยอยู่ตามเสาอยู่ตามต้นไม้อยู่ตามอะไรต่างๆนานาที่เราไปกลัวกันอันเนี้ยไม่มีจริงนะคนที่ตายแล้วเนี่ยเขาจะไปเกิดในห้าที่ไป นรกเดรัจฉานเปรตมนุษย์เทวดาห้าคติที่ไปเนี่ยเวลาเราตายจะไปเกิดในห้าที่นี้คำถามคือผีอยู่ในอันไหนอ่ะ มันไม่มีที่ลงที่ลงคือพระพุทธเจ้าเลยบอกว่ามนุษย์เนี่ยมีอะไรบ้างที่เราเห็นกันว่าแวบแวมแล้วสามารถเห็นได้เช่นเทวดา เทวดาเนี่ยมันอาศัยอยู่ตามเสาบ้านเสาเรือนก็มีเทวดาที่อยู่บนวิมานชั้นฟ้าก็มีเทวดากลุ่มมันจะมีบางกลุ่มที่เรียกว่าเทวดาที่มีความเห็นผิดเทวดาเนี่ยเช่น มีคนตายในบ้านหลังหนึ่งเช่นการฆาตกรรมกัน แล้วเทวดาที่อาศัยอยู่ที่นั่นเนี่ยเขาเห็นการฆาตกรรมนั้น แต่ไอคนที่ตายเนี่ยไปเกิดแล้วนะอาจจะไปได้อัตภาพในห้าคติที่ไปไหนไม่รู้แต่เทวดานั้นเนี่ยนึกสนุกขึ้นมาเห็นคนเนี่ยเชื่อและเกิดความหวาดกลัวในบ้านนั้นที่มีการฆาตกรรม เทวดาเนี่ยก็เลยแปลงจำแลงกายเนี่ยเป็นไอรูปแบบที่ฆาตกรรมกันในบ้านหลังนั้นเนี่ยให้มีเสียงโหยหวนให้คนเห็นวับวับแวมแวมแปลงกายเป็นร่างตาหน้าตาของคนที่อาศัยอยู่ในนั้นแล้วก็มาหลอกมาหลอนต่อคนที่ อยู่ในบริเวณนั้นให้เกิดความหวาดกลัวเราเจอแบบนี้มาตลอดชีวิตเราบางคนเนี่ยกลัวผีทั้งทั้งที่เคยเห็นผีไหม ไม่เคยเห็นด้วยซ้ำแต่กลัวไหมกลัวเพราะอะไรเพราะเราจินตนาการตามสิ่งที่เขาแนะนำมา เวลาเราไปดูหนังจระเข้ เวลาเราไปว่ายน้ำอยู่ตามแม่น้ำลำคลองเราจะจินตนาการถึงจระเข้ถูกต้องไหม เวลาไปเที่ยวทะเลถ้าเราก่อนไปเที่ยวทะเลเราดูหนังปลาฉลามเยอะๆแล้วไปลงทะเลเล่นบานาน่าโบ๊ทเราจะจินตนาการถึงปลาฉลามมางับขาไหม ต้องจินตนาการเพราะอะไรมันเกิดความกลัวแต่ความเป็นจริงตรงนั้นมันมีปลาฉลามไหมก็ไม่มีใช่ป่ะแต่เพราะเราจินตนาการจากสิ่งที่คนเนี่ยเคยเล่าให้เราฟังมาจึงเกิดความกลัวเมื่อเกิดความกลัวเราก็คิดตามเรียกว่าการปรุงแต่ง